เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์โบราณคดีค่ะ เราก็จะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์โบราณคดี โดยเริ่มจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ในภาคตะวันออกค่ะ ก็จะมีแหล่งที่สำคัญก็คือที่โคกพนมดีและก็หนองโนนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นหลุมจำลองค่ะโครงกระดูกที่พบจาก แหล่งโบราณคดีโคกพนมดีค่ะ ที่พนัสนิคมค่ะโครงกระดูกที่สำคัญก็คือโครงกระดูกเจ้าแม่โคกพนมในลำดับต้นๆของศิลปะที่เราพบในประเทศไทยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีชิ้นเยี่ยมนะคะ จากที่เดียวกันก็คือปราสาทเขาน้อยสีชมพูนะคะ ชิ้นนั้นจะงดงามที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดค่ะ
คราวที่แล้วกว่าจะเอาคืนมาได้
ค่ะ
ทำหลังอ่ะ
เขาล้นท่านชอบไปดูด้วยเราจำได้
ที่เขา แล้วไปดูขึ้นมาโอ้โหกว่าจะ ประมาณสมบูรณ์สมบูรณ์มากเลยครับ
ค่ะ ลวดลายยังชัดเจนคมชัดอยู่ค่ะแล้วก็ตรงกลางจะเห็นลักษณะเป็น ลูกเม็ดเม็ดนั่นนะคะก็คือเหมือนจำลอง พวงมาลัย ค่ะแต่เป็นพวงมาลัยที่แกะสลัก ค่ะ แล้วก็นอก
ของเรา
ท่านผู้ว่าครับ
เป็น ตราประทับพันปี
วันว่าลายเนี้ยกำลังสวยเลย
อันนี้
ใช่ค่ะ
ของเราไปเอาไอ้อะไรนะไอ้
นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะคะท่านรณรงค์รัตนปัญญานะคะและท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีค่ะท่านสุนทรนะคะผอ.วันดีค่ะ หมายเลขศิลปากรที่ 5 ปราจีนบุรีกรมศิลปากรท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปราจีนบุรีท่านนายกสมาคมท่องเที่ยวปราจีนบุรีค่ะสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
มาคนเดียวหรือเปล่า
มากับมาลงคณะ
ก็ต้องเอา
นั่นสิ
ดูมาก เอาอะไรมา
นี่ลอยมาต่อเลย อันนี้มัน
ปราจีนบุรีของเราค่ะจะมาร่วมแสดงความสามารถกันนะคะในวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ค่ะ เก็บภาพความเป็นงานกิจกรรมนะคะปราจีนบุรี Night at the Museum นะคะเป็นเทศกาลพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนนะคะที่จะจัดขึ้นในวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 กรกฎาคมนี้นะคะพิพิธภัณฑ์นี้นะคะก็จะรวบรวมนะคะโบราณวัตถุต่างๆมากมายอยู่ที่นี่นะคะรวมถึงหน้าพิพิธภัณฑ์เราก็จะมีซุ้มอาหารนะคะซุ้มงานค้าซุ้มงาน DIY นะคะ ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ
ก็แยกเป็นภาพเลยมันจะมีสูตร
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงโชว์
นี้ได้ มีการจัดงานพิพิธภัณฑ์ในท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ในช่วงกลางคืนนะครับก็ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่ของปราจีนบุรีและก็ใกล้เคียงและก็พื้นที่จังหวัดอื่นๆเนี่ยได้มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ของเรานะครับซึ่งก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารยธรรมในชายฝั่งตะวันออกนะครับเรื่องของพระพิฆเนศที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเราไม่ได้เปิดโอกาสให้มาสักการะบ่อยครั้งนักนะครับก็มีเฉพาะในช่วงปีใหม่ที่เปิดให้มาสักการะในช่วงนี้ก็จัดงานแล้วก็ให้มีการ สักการะพระพิฆเนศซึ่งถือว่าเป็น เทพเจ้าที่ในเรื่องของความสำเร็จเรื่องของความฉลาดเฉลียวอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ในงานนั้นเนี่ยก็จะมีการออกร้านนะครับการแสดงของนักเรียนนักศึกษาเรื่องของอาหารเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะครับจัดงานกันในวันที่ 28 ถึง 30 กรกฎาคมซึ่งก็ถือว่าเป็นวันหยุดยาว ครับในช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับการเข้างานนี้เข้าฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนั้นสามารถมาเที่ยว จังหวัดปราจีนบุรีเราในช่วงกลางวันแล้วก็เย็นๆค่ำๆก็มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สถานปราจีนบุรีแห่งนี้แล้วหลังจากนี้แล้วเนี่ยนั้นก็สามารถที่จะไปเที่ยวงานในช่วงกลางคืนได้เช่นช่วงนี้ก็จะมีหิ่งห้อยที่มีความสวยงามนะครับที่กรมทหารนะครับแล้วก็มีร้านอาหารที่มีคุณภาพราคาย่อมเยานะครับบริเวณใกล้ๆแห่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำปราจีนบุรีที่ช่วงเย็นๆค่ำๆก็จะมีความสวยสดงดงามเชิญท่านมาท่องเที่ยวที่จังหวัดปราจีนบุรีเราครับ ที่สุดในประเทศไทยมีอายุนับ 1,400 ปีนะครับซึ่งพระพิฆเนศนั้นก็ถือเราได้ค้นพบมาจาก ที่ ศรีมโหสถนะครับก็มีอายุประมาณ 1,400 ปีก็ถือว่า พระพิฆเนศนั้นเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเป็นเทพเจ้าแห่งความเฉลียวฉลาดท่านเข้ามาสักการะทางพิพิธภัณฑ์เปิดให้สักการะในวันที่จัดงานเพราะฉะนั้นถ้าท่านมาสักการะก็ถือว่าเป็นมงคล กับในตัวของเราเองนะครับมีความสำเร็จมีความเฉลียวฉลาดยังไงก็สามารถที่จะมา กราบสักการะได้นะครับแล้วก็รวมถึงตัวสิ่ง อารยธรรมนะครับ มีเยอะมากนะครับอยู่ในบริเวณนี้เชิญชวนพี่ๆน้องๆนักท่องเที่ยวทุกๆคนนะครับมาที่ท่องเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติปราจีนบุรีที่นี่และนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการแสดงของน้องๆเยาวชนนะครับลูกๆหลานๆนะครับของนักเรียนนักศึกษามีการแสดงอาหารมีการแสดง อื่นๆอีกค่อนข้างมากมายซึ่งแต่ละท่านก็คงจะต้องอธิบายให้ พวกเราได้รับทราบกันนะครับอย่างไรก็ตามก็เชิญชวนนะครับ 28 ถึง 30 กรกฎาคมที่จะถึงนี้เชิญชวนมาท่องเที่ยว พิพิธภัณฑ์ในช่วงกลางคืนกันนะครับขอบคุณครับเชิญชวน
ค่ะท่านผู้ว่าของเรานะคะ
ค่ะก็กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะท่านสุนทรวิลาวัลย์นะคะแล้วก็ผอ.พิพิธภัณฑ์นะคะรวมถึงน้องๆทีม YC แล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะคะแล้วก็ที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะท่านผอ.นะคะโรงเรียนปราจีนกัลยาณีนะคะที่วันนี้ได้อุตส่าห์ส่งน้องๆนะคะมาร่วมแสดงค่ะก็การจัดงานปราจีน Night at the Museum ของเรานะคะ เราอยากให้พิพิธภัณฑ์เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวนะคะการท่องเที่ยวสายประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็เชื่อมโยงนะคะไปใน แหล่งนะคะการท่องเที่ยวซึ่งเราเน้นในการท่องเที่ยวในช่วงค่ำคืนนะคะเราเคยจัดกิจกรรมนี้มาเพื่อให้ไปผูกโยงนะคะไม่ว่าจะเป็น ตรงตึกอบจนะคะที่ประดับไฟสวยงามนะคะรวมถึงช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงของหิ่งห้อยนะคะ ที่บริเวณของค่ายโยธีเนาะซึ่งมีหิ่งห้อยนับหมื่นตัวรอรับต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่นะคะในช่วงค่ำคืนก็เป็นการผูกรูทของการเดินทางท่องเที่ยวในยามค่ำคืนนะคะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวที่ท่านผู้ว่าได้แจ้งไว้ว่าวันที่ 28 ถึง 30 กรกฎาคมนี้นะคะ ท่านก็จะได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ฟรีครั้งเดียวและเขาเรียกว่าที่ว่าครั้งเดียวเป็นครั้งแรกของพิพิธภัณฑ์นี้นะคะที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในยามค่ำคืนนะคะเป็นครั้งแรกของปราจีนบุรีเลยจริงๆเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะเพราะว่าในงานยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่จะมาให้นักเที่ยวได้มาไม่ว่าจะเดินชมนะช็อปงานคราฟต์งานอาหารถิ่นของเรารวมถึงมีเด็กๆนะคะมาร่วมสร้างสีสันไม่ว่าจะเป็น street art ก็จะอาจจะมาเต้น B-boy หรือจะมาเต้นเขาเรียกว่าอะไร cover dance นะคะมาโชว์ความสามารถซึ่งอยากให้ชาวปราจีนบุรีเราเองค่ะมาเที่ยวกันเยอะเพราะว่าเมื่อกี้ถามไปรู้ไหมคะว่าที่เนี่ยมีองค์พระพิฆเนศที่เก่าแก่บางท่านยังไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องเริ่มก่อนคือเราคนจังหวัดปราจีนบุรีต้องรู้ว่าที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มี รวมอารยธรรมเก่าแก่โบราณสถานเยอะแยะมากนะคะก็อยากให้มาเที่ยวชมงานกันค่ะเดี๋ยวส่วนรายละเอียดนะคะเดี๋ยวให้น้องๆ
เพื่อมามูที่นี่โดยเฉพาะค่ะ
วันนี้เจอพี่ปุ้ยบอกว่าขอมาเลยหนึ่งคันรถบัสแต่ไม่ต้องมีคนเดินตามเพราะว่ารู้แล้วอยู่ตรงไหน15 นาทีเท่านั้นขอบนนิดนึง
ค่ะแล้วก็ยังมีคือ ก็ยังมีหลายท่านที่เคยมาบูชาสักการะนะคะแล้วก็ได้ความโชคดีกลับไปเนื่องจากว่าองค์พระพิฆเนศนะคะตามที่ท่านผู้ว่าได้บอกว่าท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะคะเทพแห่งศิลปะวิทยาการต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดอยากขอในเรื่องความสำเร็จนะคะการงานการศึกษานะคะลองมาได้ 28-30 กรกฎาคมนี้ค่ะ
และที่สำคัญนะคะเราเปิดให้เข้าชมในช่วงเวลากลางคืนจนถึง2 ทุ่มเป็นโอกาสอันดีที่จะสามารถเข้ามาสักการะองค์พ่อที่นี่ได้เลยนะคะเพิ่มความขลังเพิ่มความมูเพิ่มความแม่นยำในการขอได้เลยวันนั้นนะคะ3 วันเท่านั้นนะคะ28ถึงวันที่30 กรกฎาคมนี้ค่ะขอบคุ ผอ.ปุ้ยมากๆเลยค่ะและเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่ากิจกรรมปราจีนบุรี Night at the Museum นะคะเป็นการร่วมมือกันนะคะระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนนะคะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธาน YEC กลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่
จีนบุรีนะจีนบุรี ผมเลยนะครับว่าเดี๋ยวนี้ วันหยุดเทศกาลก็ไปดูที่ตกอาทิตย์ ผมไปลูกน้องผมดูแหล่งน้ำถวายเตียงกับ ทางอุทยานมาช่วยกันดูดำเนินให้มีแหล่งน้ำให้ตักน้ำได้มีชั้นๆมีประตูน้ำเดี๋ยวนี้คนไปเที่ยววันนั้นไปประตู มันนั้นเป็นทางเลือกใหม่ แล้วก็มีน้ำขังท่องเที่ยวอย่างเป็นมงคล นะครับ แต่ผมเคยคิดว่าปราจีนบุรีต้องเป็นจังหวัดหนึ่งที่เรามีน้ำตกมากนะครับ มีน้ำตกเขายามซึ่ง เพิ่งหยุดไป7 ปีแล้วก็แยกเรียนได้เลยมันจะมีศูนย์ ติดพระเก้าวัดที่ไหนมันก็ไปแวะ